อันนี้ก็เป็นโรงเพาะเห็ด คราวที่แล้วทำผิดสูตร เห็ดขึ้นน้อย ก็เลยลองมาทำแบบ แบบใหม่ดู ว่าจะเป็นยังไง อันนี้พี่ศรีครับใครสนใจไก่ก็ติดต่อพี่ศรีได้เลย สนใจเห็ดก็ติดต่อผมครับ ก็อะไรที่ไม่เคยทำก็ลองทำไปเรื่อยๆ เผื่อจะ ประสบความสำเร็จ ลองทำไปก่อน